สวัสดีค่ะ ป้าเดือนมีข้าวเหนียว มีหมูเค็ม ก็มีผักลวกนำเนาะค่ะ มีแตงสองหน่วย มีกล้วย ยามกินข้าวแล้วก็กินกล้วยเนาะค่ะเนาะ ป้าเดือนมีแต่อุ่นกับข้าวเก่า ป้าเดือนก็เลยบ่ได้ลงคลิปยาว เทิงเพิ่นมาหลายเนาะค่ะเนาะ ฟ้าวเสิร์ฟเพิ่น ป้าเดือนก็เลยบ่มีเวลา อันนี้ป้าเดือนมากินข้าว ป้าเดือนก็เลยมาถ่ายให้พี่น้องเฮาเบิ่ง เพราะว่าป้าเดือนบ่มีเวลาลงคลิปยาวเนาะค่ะเนาะ คันสิคาแต่ตั้งกล้อง ผู้นั้นก็สวนไป ผู้นี้ก็สวนมา เพิ่นมาพักอยู่บ้านแล้วก็เลยลำบากป้าเดือน ยามนั้นป้าเดือนจั่งค่อยสิเฮ็ดหยังแล้ว จั่งค่อยสิขอลาวออกไปหาถ่ายคลิปอยู่ข้างนอก อยู่ข้างในหั้นคนมันหลาย ส่วนไปส่วนมา เทิงเพิ่นเอาหมามาจากลพบุรีนำเนาะค่ะเนาะ ป้าเดือนก็เลยสิมาเล่าให้ฟัง ขอโทษขออภัยเด้อค่ะเด้อ บ่ได้ลงคลิปยาวให้เบิ่ง เพราะว่ากับข้าวเพิ่นขนมาจากลพบุรีนำแหน่ ป้าเดือนก็เฮ็ดเพิ่มนำแหน่ มันก็เลยบ่ได้ลงคลิปให้เบิ่งนำเนาะค่ะเนาะ เพิ่นก็ขนมา เทิงเพิ่นซื้อมานำหลายอย่าง สิมางมตั้งแต่อันนี้เพิ่นก็สิว่าให้เกรงใจเขาเจ้าเนาะค่ะเนาะ สิฟ้าวตั้งโต๊ะตั้งหยัง อันนี้ป้าเดือนเลยมากินข้าว ก็เลยมาเล่าให้ฟัง ป้าเดือนก็สิกินข้าว ป้าเดือนก็นึ่งข้าวเหนียวให้เขาเจ้า ก็เลยจกไว้หน่อยหนึ่ง เอาไว้ถ้ากินกับหมูเนาะค่ะเนาะ กับลวกผัก ป้าเดือนไปดึงผักตำลึงซุมป้าเดือนปลูกไว้ ไปดึงมา มาลวกกิน พอได้มีผักลวกกิน บ่ได้กินกับแจ่วเด้ ผักลวก ป้าเดือนสิกินกับหมูเค็มนี่ กินกับหมูเค็มเนาะค่ะเนาะ ป้าเดือนก็เลยเอามาเล่าให้ฟัง จั่งซี้ล่ะ เขาเจ้าเว้าอยู่ทางใน เขาเจ้าก็นั่นเนาะค่ะเนาะ เพิ่นโสกัน ป้าเดือนก็สิถ่ายยาวบ่ได้เด้ เพราะว่าเจ้านายใหญ่เพิ่นมาจากลพบุรีเนาะค่ะเนาะ เพิ่นมาพักอยู่นี่ เพิ่นสิกลับก็หลายมื้ออยู่ คันมีโอกาสป้าเดือนก็สิขอเพิ่นไปถ่ายคลิปข้างนอกพู้นดอก เพราะว่าข้างในมันบ่สะดวก บ่สะดวกจักเม็ดเลยล่ะค่ะ อันนี้มากินข้าวพอดีเพิ่นออกไปข้างนอก ป้าเดือนก็เลยสิฟ้าวกินข้าว สิได้ไปเฮ็ดเวียกนำเนาะค่ะเนาะ เทิงสิได้เฮ็ดหลายอย่างหลายแนว ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเอ้ย ป้าเดือนก็สิจบคลิปตอนนี้ ก็สิบ่ได้เว้าคลิปหลายดอกบัดนี้ ขอบคุณทุกกำลังแรงใจ ขอบคุณทุกการติดตามเด้อค่ะเด้อ ขอบคุณทุกคอมเมนต์ ขอบคุณเพื่อนใหม่ให้กำลังใจป้าเดือน ก็ขอให้ ช้าๆ ได้พร้าเล่มงามคือเพิ่นว่าน่ะเนาะค่ะ ทั้งเพื่อนใหม่เพื่อนเก่ามาให้กำลังแรงใจ มาคอมเมนต์ให้ป้าเดือน มากดไลค์กดแชร์ให้ป้าเดือนก็ขอบคุณหลายๆ เด้อค่ะเด้อ ให้เจริญรุ่งเรืองก้าวหน้า ขอบคุณทั่วโลก ให้อยู่ดีสำบาย ความเจ็บอย่าได้ ความไข้อย่ามี ไปทางใดก็อย่าลืมใส่แมส ขอบคุณทุกกำลังแรงใจให้ทำมาค้าขึ้น เฮ็ดอิหยังก็ให้ไปง่ายมาคล่องเนาะค่ะเนาะ คือเพิ่นว่าหั่นล่ะ เฮ็ดบ่สมพอได้ก็ให้ได้ เฮ็ดบ่สมพอรวยก็ให้รวย ให้เจริญรุ่งเรืองไปทางหน้า ทำมาค้าขึ้น ยอๆ ยิ่งๆ ขึ้นไป บุญบารมีคุ้มครองเด้อค่ะเด้อ ป้าเดือนก็คือเห็นล่ะเนาะ ป้าเดือนมาเป็นลูกน้องเขาเจ้า ความสะดวกสบายก็บ่คือบ้านเฮาเนาะค่ะเนาะ คันสิเฮ็ดอิหยังก็ขออนุญาตเพิ่นซุอันซุแนว เพราะว่าเฮาอยู่ในบ้านเพิ่น สิถ่ายอิหยังป้าเดือนก็ขออนุญาตเพิ่นซะก่อนจั่งค่อยได้ถ่าย เพราะว่าป้าเดือนมาอยู่นำเพิ่นเนาะค่ะเนาะ อาศัยอยู่นำเขาเจ้าหาเงินไปจักพักจักคราวซะก่อนเนาะค่ะเนาะ จั่งค่อยสิอยากกลับบ้าน แม่ก็เฒ่าเฒ่าอยู่บ้านอยู่ผู้เดียว ป้าเดือนก็หาเงินส่ง ช่วงนี้โควิดก็บ่ได้ไปหาแม่จักเทื่อ สงกรานต์ป้าเดือนว่าสิลาไปหาแม่อยู่ ก็สิเบิ่งโควิดก่อนว่ามันสิเป็นจั่งใด เหลือโตนชาติลาว เหลือโตนลาวเนาะค่ะเนาะ แต่ว่าลูกหลานก็อยู่นำอยู่ดอก อยู่ใกล้ๆ กันนั่นล่ะ เขาเจ้าก็มาส่องเบิ่งให้อยู่ เพิ่นก็เฒ่าแล้วเนาะค่ะเนาะ เหลือโตนชาติแม่ป้าเดือน เฒ่าแล้วป้าเดือนก็เหลือโตนชาติ ป้าเดือนก็โทรหาลาวอยู่บ่เซาจักเทื่อ ป้าเดือนก็เลยเว้ายาวอีก เอาเท่านี้ก่อนเด้อค่ะเด้อ ขอบคุณหลายๆ ขอบคุณทุกกำลังแรงใจ ขอบคุณทุกการติดตาม ป้าเดือนก็สิจบแค่นี้ เอาไว้ติดตามคลิปหน้าเด้อค่ะเด้อ คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อน ให้เบิ่งกล้วยหอมเนาะค่ะเนาะ เบิ่งกล้วยหอม สวัสดีค่ะ